YG แถลงด่วน หลังแสดงคอนอยู่ดีๆ เจนนี่เดินลงจากเวทีไปเลย หลังสร้างความตกอกตกใจให้แฟนชาวบลิงไม่น้อย หลังสี่สาวจีซู ลิซ่า โรเซ่ และเจนนี่ซึ่งกำลังแสดงบนเวทีคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียแต่เจนนี่กลับหยุดโชว์ไปดื้อๆและเดินหายเข้าไปหลังเวทีทันที ท่ามกลางความสงสัยของแฟนๆทั่วโลกว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุด YG Entertainment ต้นสังกัดของ Blackpink ออกแถลงการถึงเรื่องนี้ว่าเกิดจากปัญหาสุขภาพ เนื่องจากเจนนี่มีการป่วยค่อนข้างมาก จึงมีการให้น้ำเกลือและฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำ การฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำคือวิธีการรักษาสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการผลการรักษาอย่างรวดเร็วทันท่วงทีหรือในกรณีฉุกเฉิน เจนนี่แสดงความตั้งใจที่จะแสดงจนจบ แต่เธอได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ในที่เกิดเหตุ และดำเนินมาตรการทันทีเพื่อพักผ่อนให้เพียงพอและอาการดีขึ้น เจนนี่บอกกับแฟนๆของเธอว่าเธอจะหายไวๆด้วยความเสียใจที่เธอไม่สามารถอยู่กับพวกเขาจนจบได้